อาจารย์บอกหน่อยสิว่าสวรรค์นรกมันอยู่ตรงไหนมันมีคนแบบว่าตายแล้วกลับมาเกิดแล้วก็มาบอกไหมอาจารย์ว่ามันมีสวรรค์มีนรก
แล้วเวลาเราตายเราเกิดมาเนี่ยอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการเกิดของเราตอบตัวนี้ก่อน
อะไรคือหลักการของการเกิดหลักการของการเกิดก็คือหลักของฟิสิกส์ไงอาจารย์มนุษย์ไม่ได้เกิดมาจากว่าบาปบุญคุณอะไรนะอาจารย์ตายแล้วก็คือตาย
เอาแล้วเราเกิดมาหน้าตาผิวพรรณไม่งามเหมือนคนอื่นเขาหรือหน้าตาดีกว่าคนอื่นเขาเกิดมารวยเกิดมาจนต่างกันยังไงฟิสิกส์มึงตอบยังไงตอบสิ
เกิดมารวยเกิดมาจนต่างกันยังไงมันก็อยู่ที่วงตระกูลแล้วก็เรื่องของการทำงานของแต่ละคนนะอาจารย์
แล้วทำไมมึงถึงเกิดมาในตระกูลรวย
เกิดมาในตระกูลรวยก็คือพ่อแม่ทำเอาไว้ทำงานเอาไว้
นั่นแหละทำไมมึงถึงเกิดในตระกูลนี้ล่ะทำไมคนอื่นไม่มาเกิดในตระกูลนี้แทนมึงล่ะ
เอาก็คือเรามาเกิดในตระกูลนี้แล้วไง
ก็นั่นไงอะไรล่ะทำไมมึงถึงเกิดมารวยทำไมคนอื่นถึงเกิดมาจนเพราะอะไรล่ะ
คือถ้าเราเกิดมารวยก็คือเราอยู่ในตระกูลรวยเกิดมาจนก็คืออยู่ในตระกูลจนก็แล้วแต่เขาจริงแต่ว่า
กูถามว่าอะไรเป็นเหตุเป็นปัจ
จะไม่ จะ